มาเวลเพิ่งอาบน้ำเสร็จเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช้แป้งอะไรอยู่ครับ อะไร ใช่อองฟองไหม
จะ
หอมไหม
หอม
ใช้ดีไหม
ไอซี
ใช้ดีเหรอไหนชูให้แม่ดูดิ ไหน ไหนนี่กล่องใช่ไหมไหนดูซิ
มีกล่อง
เอองั้นเราเราทาแป้งอองฟองอ่ะมาเวลทาแป้งให้แม่ดูดิ ทาแป้ง โอ้ ทาหน้าด้วย เอ้ย เอาเอามือทาสิ เอามือทา เออ โอ้โห หอมไหมครับ หอมไหม
หอมหอม
หอม โอ้ กันผื่นได้ไหมครับ
ได้
กันผื่นได้ไหนชูดิ ชูผลิตภัณฑ์ดิ โอ้ <laughs> ต้องใช้แป้งอะไร อองฟอง
ทอง
<laughs> บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ